สวัสดีครับ วันนี้ iReview จะมารีวิวเครื่องซักผ้า LG Smart Inverter ตามแบบฉบับของมนุษย์ IT นะครับ พูดถึง Inverter เนี่ยปกติเราพบในแอร์เท่านั้น แต่จริงๆแล้วในเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็มี Inverter เช่นเดียวกันนะครับ แล้ว Smart Inverter จากทาง LG มีดียังไง นอกจากจะช่วยประหยัดพลังงาน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของมอเตอร์ แถมยังยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์อีกด้วย ในส่วนเรื่องของเสียงรบกวนที่หลายคนกังวลเนี่ย ปกติแล้วห้องสมุดจะมีความดังเพียงแค่ 40 เดซิเบลเท่านั้น แต่เจ้าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เนี่ยมันดังเพียง 45 เดซิเบล มากกว่ากันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้ยังทำให้ช่วยประหยัดพลังงานถึง 36% มากกว่ารุ่นก่อน โดย 1 ชั่วโมงในการซักเนี่ยใช้ไฟเพียง 67 วัตต์ หากคุณเตรียม เปรียบเทียบค่าไฟเป็น รายปีก็อยู่ประมาณ 120 บาทเท่านั้นเองครับผม ไม่เพียงแค่ Inverter ที่เพิ่มเข้ามายังมีส่วนของเมนูการซักแบบใหม่ด้วยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ 4 โหมดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือ Tube Clean นะครับในการทำความสะอาดถังซัก รวมถึง School Care ในการทำความสะอาดชุดนักเรียน นอกจากนี้ก็ยังมี Quick Wash สำหรับผู้ที่ต้องการซักผ้าแบบเร่งด่วนมี Extra Clean ในการเพิ่มประสิทธิภาพการซักล้างนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของถังซักกันนะครับ ถังซักแบบใหม่ที่ LG ออกแบบมา อันนี้นะครับ มันจะมี Smart Motion ก็คือถังซักสามารถหมุนได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ ในแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นการซักที่ทรงพลังลดผ้าพันกัน หรือแม้กระทั่งการซักผ้าที่ต้องการความบอบบางเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนี้ก็มี Turbo Dump นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจานซักกับถังซักเนี่ยจะหมุนไปทางทิศทางเดียวกัน แต่เครื่องซักผ้าที่มี Turbo Dump ของ LG รุ่นนี้นะครับ สามารถหมุนสวนทางกันได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดนะครับ หากมองลงไปด้านล่างเราจะเห็น จานหมุนขนาดเล็ก 3 จานตรงนี้นะครับ ต่อกันสีเทาๆ อันนี้เราเรียกว่า Punch Plus 3 นะครับ เป็นจานหมุนที่สำหรับสร้างคลื่นในแนวตั้งช่วยให้ผ้ากระจายตัวออกจากกัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซักนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาผ้าลงไป นอกจากนี้เนี่ย LG ยังได้ออกแบบดีไซน์มาให้เครื่องซักผ้าแข็งแรงทนทาน มีอายุการใช้งานยาวนานยิ่งกว่าที่เคยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องซักผ้าทั่วไปมักจะมีหนูหรือแมลงเข้าไปทำรังบริเวณใต้เครื่องทำให้มีอายุการใช้งานสั้นกว่าที่ควรจะเป็น แต่ LG ได้ออกแบบฝาครอบมอเตอร์บริเวณด้านล่างเพิ่มเข้ามานะครับทำให้ป้องกันหนูแมลงนอกจากนี้ยังกันความชื้นและฝุ่นทำให้ใช้งานได้ยาวนานกว่าที่เคยนะครับ แต่ถึงอย่างไรตัวมอเตอร์ก็ยังรับประกันยาวนานถึง 10 ปีด้วยกัน ทีนี้เนี่ยหากคุณใช้งานแล้วเกิดปัญหาจุกจิกกวนใจที่คุณไม่เข้าใจ คุณสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ด้วยตนเองผ่านทางแอปพลิเคชันทั้งบน iOS และก็ Android นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือความพิเศษของเครื่องซักผ้า LG Smart Inverter เครื่องนี้ครับ